สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ หนูเกะจะมารีวิวคอจีนฟริสเรือนะคะ ขนาด หนึ่งถึงสามร้อย นะคะ ต่อหัวต่อคอนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ นำไปย่างขายนะคะ นี่ค่ะ เป็นคอกลมนะคะ ลักษณะจะเป็นคอกลม ลูกค้าจะต้องเอาไปผ่าล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการย่างนะคะ เราก็ใช้การผ่านี่นะคะ คอสะอาด คอสดอยู่นะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ มีรายได้นะคะ อยากจะมีรายได้เสริม อาจจะเอาไปย่างขายคู่กับสินค้าที่ท่านมีอยู่แล้วนะคะ แค่ล้าง ล้างเกลือนิดหน่อยนะคะ ผ่าเสร็จล้างเกลือเนี่ยนะคะ ก็จะได้คอ เป็นคอผ่าแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใช้เวลาล้างไม่นาน เพราะคอ ค่อนข้างที่จะสะอาดและก็สวย ลูกค้าที่ท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ จะเอาไปลองใช้ก่อนก็ได้นะคะ หนึ่งกระสอบก็เราก็ขายนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากจะทดลองสินค้าว่าโอเคหรือไม่ดีหรือเปล่านะคะ ลองได้ค่ะ ติดต่อมาได้ทาง ไลน์ นะคะ ของบริษัทนะคะ หรือจะติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีทีมงานเทสสินค้านะคะ อยากจะรู้ว่าสินค้าเป็นยังไงเราก็เทสเลยค่ะ และสรุปที่ได้ออกมานะคะ นี่ค่ะ รับประทานแล้วอร่อยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตาตลอดมานะคะ ติดต่อสอบถามได้ตลอดนะคะ